สวัสดีครับ พูดถึงผ้าบาติกนะครับ บ้านเรานิยมกันมาก แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นลายดอกไม้ ลายผีเสื้อ ลายทะเล ลายปลา แต่วันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผ้าไหมบาติก ลายใหม่ๆ สไตล์ไทย แล้วก็สไตล์โมเดิร์น ตามผมมาสิครับ
พูดถึงผ้าบาติกเนี่ยหลายท่านก็อาจจะนึกถึงสีสันที่มันสดใสเข้ากันกับชายหาดริมทะเล แต่วันนี้ผมมีผ้าบาติกที่เห็นแล้วนึกถึงความงามแบบไทยๆผสมกับความงามแบบทันสมัยแหมมันช่างแตกต่างกันจริงๆครับ
จากเศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็ลูกค้าทางต่างประเทศเนี่ยบอกว่าอยากจะได้งานของเป็นงานบาติกฉีกแนวจากตรงอื่นมานางในวรรณคดีไทยแน่นอนที่สุด
เห็นผลงานที่แตกต่างกับของที่อื่นแบบนี้ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริงๆครับที่สำคัญผ้าบาติกของที่นี่เป็นงาน masterpiece ซึ่งมีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นครับเพราะว่างานที่เนี่ยเขาเขียนด้วยมือ1ชิ้นต่อ1ลายเท่านั้นส่วนขั้นตอนการทำนั้นก็เหมือนกันกับที่อื่นครับนั่นก็คือการลงเทียนเขียนสีหลังจากนั้นก็นำไปต้มเอาเทียนแล้วก็สีส่วนเกินออกครับ เห็นไหมล่ะครับว่าขั้นตอนเนี่ยก็เหมือนกับทั่วๆไปแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือการออกแบบลวดลายเก๋ๆที่ไม่เหมือนและก็ไม่ซ้ำกับใครยังไงล่ะครับ
เป็นยังไงฮะ สวยไหมคะ ดูสิคะเนี่ย นี่บาติกรุ่นใหม่นะคะ สไตล์ใหม่ๆค่ะ ดูสิ จ๊ะเอ๋ <laughs> ชอบไหมล่ะ ถ้าชอบสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ตลอดเวลาค่ะ เฉพาะเสื้อไม่ใช่ตัวดิฉันนะคะ มองกันเป็นแถวเชียว <laughs>